สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอ่ะก็มาอยู่กับ แปลง หลังศูนย์เด็ก แปลงนี้ก็เป็นแปลงยกล่องนะครับ เห็นไหมยกล่อง ใส่น้ำก็ สูบใส่ไปในร่องเลยนะครับ ข้าวโพดก็จะอยู่บนร่อง เอ่อ ดูยังไงนะครับ ดูยังไงว่าเราสมควรจะหยอดยกล่องไหมนะครับ การที่เราจะหยอดยกล่องได้นะครับ พื้นที่ของเราต้อง slope ไม่มาก ถ้าเกิดว่าที่สูงสูงบนเนินนะครับ ลาดชัน มากนะครับ น้ำไหลเร็ว ไม่เหมาะกับการยกล่องครับ ถ้าที่แบบนั้นนะทำร่องเดียวดีกว่าร่องเดียวได้แล้วก็สูบลาด อันนี้เขาก็จะเหมาะกับประเภทอ่าประเภทอ่าในนา ฝนตกมาเนี่ยมีน้ำขังอยู่ในร่องได้โอเคไม่ ส่งผลกระทบต่อข้าวโพดมากเท่าไหร่นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เห็นไหม อ่าเก้าเก้าเจ็ดเก้านะครับเก้าเก้าเจ็ดเก้าเดือนหนึ่ง เดือนครึ่งประมาณนั้น ใกล้ๆเดือนครึ่งนะครับ ทีนี้ เราก็มาดูว่าเรายกร่องแบบนี้ นะครับ เหมาะพันธุ์กับอ่าเหมาะสมกับพันธุ์อะไรบอกอ่าต้องปลูกหน้าไหนใช่ไหม ถ้าพื้นที่เรียบๆค่อนข้างเสมอนะครับ ก็ปลูกได้ทั้งปี นะอยู่ที่ระดับนะ อยู่ที่ระดับนะครับ แล้วพันธุ์น่ะ ก็เป็นพันธุ์ที่ ค่อนข้างใบเล็กหน่อย เพราะอะไรเพราะยกร่องเนี่ยมันต้องเป็นร่องคู่นะครับ เป็นร่องคู่ อย่าให้เกินห้าโลนะครับห้าโลนี่เยอะแล้วนะ อยู่ประมาณสักสี่โลครึ่งกำลังดีนะร่องคู่นะครับ เห็นไหมหญ้าก็รกเห็นไหมเราไม่ได้ได้ ขนาดฉีดยาหญ้าสองรอบแล้วนะคาราลิตนะครับ ฉีดไปสองรอบแล้วนะไม่อยู่ครับ เพราะตรงนี้เป็นโลปะอ้อยใหม่แล้วก็ฝนก็ตกอยู่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าวโพดก็ อะไรครับ ถ้าเกิดว่าหญ้ารกเนี่ยข้าวโพดจะแกนนะครับ เดี๋ยวต้องให้ปุ๋ยอีกเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์ถ้าเราไม่เก็บหญ้า เดี๋ยวอันดับต่อไปแล้วก็ฉีดยาหญ้านะครับฉีดยาหญ้าไล่ร่องเลยฉีดตรงไหนไล่ไล่ทุกร่องเลยครับไล่ไล่ไล่เอาเผาไหม้ไล่นะครับ เผาไหม้นะแล้วก็จับใบสักหน่อยก็ไล่ร่องไปซะ ประมาณประมาณนั้นนะครับ เอ่ ข้อเสีย นะครับ ของการยกร่อง ข้อเสียของมันก็คือ มีโอกาสล้มสูงนะครับคุณเห็นอีกฝั่งหนึ่งไหมอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นร่องไง มันอยู่บนร่องเหมือนมันปลูกอยู่บนร่องมันนะ พอเวลาลมโยก นะซ้ายขวาซ้ายขวาหน่อยก็ เกิดอาการเอ็นนะครับ ถ้าต้น เลยห้าสิบวันก็โอเคหน่อย นะครับ รากเขาก็จะ ออกมายึด นะครับ รากข้อที่สองข้อที่สามนะครับ แต่ถ้าตอนนี้เนี่ยยังไม่สี่สี่สิบวันเนี่ย ถ้าลมโบกนิดนึงนะให้น้ำไปเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ถ้าลมโบกหน่อยนะเรียบร้อยนะครับ เราก็ถามว่าเก้าเก้าเจ็ดเก้านะครับ ทำไมต้นมันเล็ก นิดเดียว เนี่ยเนี่ยนี่เก้าเก้าเจ็ดเก้านะ มันอยู่ที่ปุ๋ยครับอยู่ที่ระยะอยู่ที่ปุ๋ยหลักๆอยู่ปุ๋ยครับ เนี่ยคุณดูนี่เก้าเก้าเจ็ดเก้า แล้วดูต้นเขาครับแบไหม ดูด้านข้างเนี่ย รีบๆเห็นไหมแบ มันไม่สูงนะครับ มันอยู่ที่เราใส่ปุ๋ย อยู่ที่เราบำรุงป้อนสารอาหารให้เขานะครับ อยู่ที่เราอยู่ที่เรา อยู่ที่เราก็จะเข้าใจ การใส่ปุ๋ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเรายิ่งอัดยูเรียอัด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 นะครับ ต้นเขาก็จะผอมสูง ฝักออกมาก็เล็กนิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราบำรุงดีๆต้นอวบเนี่ยฝักใหญ่นะครับเจ็ดแปดเก้าเอ้ยเก้าเก้าเจ็ดเก้าฝักใหญ่นะ นะครับ เก้าเก้าเจ็ดเก้าเนี่ยถ้าใครมาดูก็มีทั้งร่อง ยกร่องแบบนี้แล้วก็ร่องเดี่ยวนะครับหกสิบร่องเดี่ยวได้นะครับ ถ้าใครเข้ามาดูก็ได้เห็นทั้งสองอย่างแหละการเจริญเติบโตปลูกก็ไล่ๆกันครับ ปลูกห่างกัน สี่ห้าวันนะครับ นะประมาณนี้ เอ่อข้อดีของการยกร่องให้น้ำง่ายครับ ให้น้ำง่าย ทนฝนได้ดีนะครับ ทนฝนได้ดีได้ดีกว่า พื้นเรียบนะครับ เนี่ยฝนมาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า เป็นร่องพื้นเรียบนะครับเราหยดน้ำไปเนี่ยเราใส่น้ำไปเนี่ยนะครับ แล้วฝนซ้ำเนี่ย โอกาสที่ข้าวโพดจะชะงักเนี่ยมีสูงเลยนะครับ ข้าวโพดน้ำมากเกินก็ชะงักนะครับ น้ำน้อยก็ไม่โต เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยนะครับ นี่คืออาการของเขาอยู่แล้ว ไม่ผิดปกตินะครับ ถ้าเกิดว่า เรา นะครับไม่มีเวลาไม่มีไม่มีเวลาทำ เราก็ต้องวางสาย จริงๆอ่ะวางสายไปเลยครับตรงกลาง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากวางไม่อยากลงทุนนะครับ เราก็ลาดใส่ร่อง คือมันมีอยู่อย่างนี้นะครับหยอดมีคนหยอดแห้ง เสร็จปุ๊บสูบน้ำใส่ร่อง แล้วปรับที่ไม่เสมอนะครับ ตรงไหนเป็นแอ่งน้ำมันก็ฉ่ำมันก็ไม่แห้งมันแห้งช้าข้าวโพดขึ้นแต่ก็ไม่โตนะครับเหลืองเป็นเวิ้งๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่มีเวลาก็วางน้ำหยดไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีเวลาดูแลอยู่กับมันอยู่ตลอดเนี่ยนะครับทุกวันอยู่กับมันเนี่ยเราสามารถสูบลาดสูบอะไรได้นะครับพอเราไล่ไล่อะไรเสร็จแล้วก็มันก็แล้วนะครับหญ้าถ้าเกิดว่าเราเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เราก็ฉีดเก็บเปแบตนะครับไปทีละร่องเนี่ยเดินไปเนี่ยเดินไปทีละร่อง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 เดินไปนะครับมันก็จะจบถ้าเกิดว่าเราปล่อยปละละเลยเนี่ยเนี่ยหญ้าแบบเนี้ยเฮ้ยข้าวโพดโตแล้วเท่าเอวแล้วปล่อยนู่นเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวมันรกมากพอรกนะครับหญ้าออกดอกเป็นไงครับรอบต่อไปก็หญ้าเยอะไงรอบต่อไปก็จะหญ้าเยอะนะครับเนี่ยดอกหญ้ากำลังโตเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยเก็บเสียนะครับเก็บเลยอย่าให้ได้มีให้ได้เลยนะครับเนาะเนี่ยลมนิ่งๆลมนิ่งๆนะครับลมนิ่งๆมืดๆค่อยๆคืบคลานเข้ามาตกแน่นอนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะตกมากน้อยแค่ไหนนะครับข้าวโพดยอดใหม่ก็รออยู่ไม่รอผมก็จะวางสายนะครับอันนี้ข้าวโพดแปลงนี้ก็อยู่ประมาณห้าไร่นู่นอันนู้นต้นเล็กหน่อยนะครับเอ่อแปลงนี้เป็นโละป่าอ้อยนะครับโละป่าอ้อยใหม่ปลูกครั้งแรกมันก็จะลักษณะนี้แหละนะครับตรงไหนเป็นแอ่งเป็นอะไรเราก็จดจำไว้เดี๋ยวพอรอบหน้าแล้วก็ดันกบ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 นะครับไม่มีใครตรัสรู้ได้หรอกว่ายังไงยังไงนะครับถ้าเราไม่ทำมานานนะนี่เพิ่งทำครั้งแรกนะครับเราก็ดูเอาว่ายังไงผมก็ไม่รู้ว่าพอดูพื้นที่แล้วเฮ้ยมันมันไม่ค่อยดีอ่ะเราก็เลยหยอดล่องยกล่องไปซะนะครับหยอดยกล่องไปเลยแทนที่เราจะหยอดพื้นเรียบธรรมดานะครับตรงไหนไม่มั่นใจยกไปเลยครับแต่ถ้าหน้าหน้าหนาวไม่ได้นะหน้าหนาวเจอพายุนะครับรอบนี้ก็ไม่มีลมเท่าไหร่นะมีแต่ฝนล้วนๆนะครับอ่ะประมาณนี้ เก็บนะครับหญ้าเก็บนะเพราะว่าข้างทางผมก็เก็บแล้วเนี่ย เก็บนะครับเก็บ เก็บหญ้าให้ได้นะครับผมบอกเลยผมมาเตือนแล้วนะ หน้านี้ต้องไล่ล่องนะครับ แต่แปลงไหนที่ทำบ่อยๆไม่ต้องไล่นะมันไม่ค่อยมันแทบไม่มีเลย ตรงไหนได้ตรงไหนอะไรยังไงก็ มันก็จะ แทกหญ้าออกนะครับอันนี้คือหยอดแล้วหยอดเลยอ่ะแทกทำรุ่นก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ทำ พอฉีดยาไม่อยู่ก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันมีบางต้นที่มันขาวๆเห็นไหมตรงนู้นนะ มันก็มีบ้างนะครับ ฉีดทั้งสองรอบอะแต่ไม่อยู่ เราก็ฉีดไปปุ๊บ ฝนตกปั๊บอย่างเงี้ยมันก็ประสิทธิภาพก็ได้ไม่เยอะอะนะครับ ประสิทธิภาพไม่พอ ไม่ได้ประสิทธิภาพ มันชะล้างก่อนนะครับ เราจะให้ฉีดซ้ำอีกก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวข้าวโพดเขาจะชะงัก ฉีดเยอะนะ พวกคาลาลิสพวกเมอร์เทคอะไรพวกเนี้ยนะครับ เดี๋ยว ปล่อยให้เขาโตอีกสักนิดนึงนะแล้วก็ไล่ล่อง คือเผาไหม้อะมันโดนตรงไหนมันก็ตายตรงนั้นน่ะ นะครับ เวลาเราไล่ล่องไปอ่ะใบล่างของข้าวโพดเนี่ยมันก็จะไหม้บ้างอะไรบ้างก็ปล่อยเขาครับ มันผลผลดีมันเยอะกว่าผลเสีย แต่ถ้าเกิดว่าออกดอก นะออกฝักแล้ว มาเผาไหม้ต้นมันชะงักนะครับ โอกาสที่ฝัก เขาจะลีบสูง โอกาสที่จะไม่เข้าฝักก็สูงนะครับ เอาเป็นว่าไล่ล่องไม่เกินสี่สิบห้านะครับสุดๆเลยนะห้าสิบวันก่อนดอกออกครับ ไม่งั้นไม่รอดนะครับ เนาะ นี่ถ้าเกิดว่าฝนตกอยู่เรื่อยเนี่ยผมก็ยืผมก็เดินบนร่องเลยนะเดินบนร่อง เดินบนร่องก็ง่ายดี เดินไปร่องขากลับก็ เอามืออีกข้างหนึ่งอ่ะมาฉีดในร่องนะครับเหมือนร่องมันเลยเนี่ยนะครับเสียบมันได้เลยอ่ะ เอาเริ่มมืดละ ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งนะครับยังไม่สี่โมงเลยสี่โมงเย็นนะครับ เนี่ยมาให้ดูนะครับเอา คุณผู้ชมดูดิ ดูต้นเขาครับเก้าเก้าเจ็ดเก้านะ ใครบอกว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าไม่ดีเก้าเก้าเจ็ดเก้าถ้าเขาได้ระยะเขาอะ พาไปดูข้างในไหม เก้าเก้าเจ็ดเก้าอะ ถ้าเขาได้ระยะเราเข้าใจเขาอะนะครับ มัน ต้นมันใหญ่นะ ใครบอกว่าไม่ใหญ่ นี่ก็เพิ่งจะลอง ตั้งแต่ตั้งแต่ไม่ได้ลองมานานเลยนะครับ เนี่ยคุณดูเนี่ยกลางๆเนี่ยเห็นไหม คุณดูกลางๆนะแล้วคุณมาดูต้นดูลำต้นนะครับ คุณมาดูลำต้นของเขาเนี่ยเนี่ยอันนี้ขึ้นคู่เลยเนี่ยเห็นไหม ดูดูหญ้าสุดยอด เนี่ยคุณดูนะครับ เนี่ยอันนี้นิ้วชี้นะ คุณดูนิ้วชี้ ใหญ่กว่านิ้วชี้อีก คุณดูลักษณะต้นเขาครับแบครับแล้วคุณดูรอบข้างๆครับ ต้นมันแบมันใหญ่ครับแสดงว่าสมบูรณ์ มันหมายความว่ายังไงนะครับ ถ้ามันกลมผอมสูงนะครับ แสดงว่าระยะไม่ได้เขียวนะครับแต่ระยะไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าสี่ยังไม่ถึงสี่สิบวันเนี่ยอย่าให้มันเลยหัวนะครับ อย่าให้มันเกินร้อยยี่สิบเซนนะครับ สี่สิบวันจะอยู่ประมาณ เมตรเมตรยี่เนี่ยกำลังดีเลยครับแล้วต้นแบสวยๆพอเวลาห้าสิบวันเสร็จ ดอกออกอยู่ประมาณ สองเมตรนะครับ พอดอกออกยืดเสร็จออกฝักอยู่ที่สองเมตรห้าไม่เกิน มันจะสวยจัดเลยครับ ไร่ที่เขาทำได้เยอะๆไม่ไม่ใช่ต้นสูงมากนะครับไม่เกินสามเมตร นะแล้วก็เมล็ดพันธุ์ต่อไร่เนี่ยไม่ควรเกินห้ากิโลไม่ควรเกินสี่โลครึ่งด้วยซ้ำ ที่หยอดเนี่ยก็คือสี่โลครึ่งนะครับ ส่วนร่องเดียวหกสิบอ่ะผมหยอดแค่สามโลไม่ถึงสามโลครึ่งด้วยซ้ำ สิบไร่อ่ะ พันธุ์ข้าวโพดสามสิบโลเองนะครับสามสิบกว่าโลนิดๆนะครับ ถ้าหยอดดีๆอ่ะมันก็อยู่ประมาณสัก ไม่เกินสามโลครึ่งต่อไร่นะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะฝนเริ่มมาแล้วก็ ใครสงสัยยังไงก็ติดตามรับชมตอนต่อไปก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ